สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิดวันพุธประจำเดือนสิงหา64กันนะคะ เรามาดูไพ่พลังงานนะคะ ไพ่พลังงานเป็นไพ่พระขึ้นมาก็คือ ตอนนี้คนเกิดวันพุธ ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล แล้วก็อยู่ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่น ได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ถือว่าดีมากสำหรับคนเกิดวันพุธให้สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็สิ่งดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ต่อไปมาดูภาระหน้าที่งานปัจจุบันกันนะคะ ภาระหน้าที่งานปัจจุบันก็ มั่นคงนะคะ มีการงานมั่นคง ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะ แล้วก็สามารถเป็นที่ปรึกษาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานได้นะคะ ในส่วนของการงานแล้วก็มีโอกาสได้ยศได้ตำแหน่งนะคะ อยู่ที่ว่า ตัวเองจะมุ่งมั่นไหม เนื่องจากว่ามันมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆแค่ช่วงเริ่มต้นถ้าไม่ ท้อถอยนะคะ ถ้าไม่ท้อถอยตรงนี้ก็ จะ ประสบความสำเร็จนะคะ การงานถ้าคนที่ทำธุรกิจก็ถือว่ามั่นคงนะคะ ตอนนี้ตั้งธุรกิจได้มั่นคงนะคะ แต่ถ้าคนที่ทำงานประจำก็ได้ยศได้ตำแหน่งได้เป็นที่ปรึกษาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าดีมากนะคะ แล้วมาดูที่บ้านนะคะ ที่บ้านขอให้คนเกิดวันพุธ ให้ไหว้เจ้าที่ที่บ้าน หรือถ้าเป็นไปได้ให้คนเกิดวันพุธตอนนี้ ให้ทำบุญกับคนที่ด้อยโอกาสกว่านะคะ แล้วก็เป็นการเสริมโชคชะตาให้ตัวเองนะคะ แล้วก็ให้คนในครอบครัวตัวเองนะคะ มาดูการเงิน คนเกิดวันพุธถือว่าทางด้านการเงินเป็นไปได้ด้วยดี สามารถมีเงินใช้จ่ายได้อย่างสบายไม่ได้เดือดร้อนทางด้านการเงินนะคะ สามารถที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ คนเกิดวันพุธต้องระวังก็คือ 1 ในส่วนของคู่ครองคนรักนะคะ หรือว่าบุตรบริวารเรื่องของการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลให้ ดูแลสุขภาพกันนะคะ เพราะมีไพ่ของ โรงพยาบาลหรือถ้าไม่ นอนโรงพยาบาลก็ถือว่าเจ็บป่วย นะคะ ต้องระวังดูแล แล้วก็ในส่วนของสุขภาพของคนเกิดวันพุธก็จะมีเล็กน้อย ในส่วนของ สุขภาพโรคประจำตัวขอให้ดูแล โรคประจำตัวของตัวเอง ให้เคร่งครัดกินยาให้เคร่งครัดก็ทุกๆอย่างก็ดีขึ้นนะคะ ขอให้คนเกิดวันพุธโชคดีนะคะ เพราะว่ามีไพ่พระขึ้นมาถือว่าเราได้เจออะไรดีๆ ขอให้สวดมนต์ไหว้พระตั้งสติดีๆ ก็จะได้พบสิ่งดีๆมากมายนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ